วันเดี๋ยวพี่เกียรติจดหมายมานะไม่ต้องคิดมากอดทนหน่อย รู้เปล่า
หมุนตัว
ครับผม
หมุนตัว ข้างบนอยู่กับใครบ้าง
อยู่กับแฟนครับ
เรารอตรงนั้นออกมาจากมุ้งออกมาจากมุ้งครับ
ลงมา
แฟนออกมาจากมุ้งก่อน
ลงมาลงมา
ครับได้ครับได้
ตัวเราลงมาก่อน ตัวเราลงมาก่อน
ไปลงมาลงมา
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ลงมาก่อน เดินลงมาเลย
ลงมาก่อน
ได้พี่เดี๋ยวเอานี่ไปด้วยรองเท้าด้วย
เราอยู่กับใคร
อยู่กับแฟนแล้วก็พ่อแม่ครับ พ่อแม่อยู่นี่ครับ พ่อแม่อยู่นี่
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อคูณครับ
น้องคูณลงมาด้วย ลงมาให้หมด
ไม่ครับแม่อยู่นี่ครับ หลังครับ
แม่อยู่หลังใช่ไหม
ครับผม
ลงมา
ครับได้ครับ